โย สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม RuBisCo นะครับ กับเซอร์ ใช่ กับน้อง อ่า ไดโนเสาร์ แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวผมลากฆาตกรมากัน เฮ้ย ฮิบิลลี่ ฮิบิลลี่ โว้ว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  อืม คิดว่าเจ๋ง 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 เฮ้ย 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 เอ้ย ก็มาดิครับ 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 วนได้ทั้งคืน เฮ้ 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 วนได้ทั้งคืน วนได้ทั้งคืน โอ้โห ไปละจ้า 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 เล่นรอบยาวด้วย เล่นรอบยาวแพ้ ไปดีกว่า โอ้ ไปละจ้า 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 เอ้ย ไปละจ้า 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 เอ้ย พี่อะเล่น killer บ่อยน้อง เอ้ย กดผิด ไอ้เหี้ยเอ้ย ห้องวีแน่เลยเนี่ย <laughs> พลาดเอง พลาดเอง ไม่เป็นไร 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 ได้สองเครื่องละ เฮ้ย รีบกด รีบกด โอ้โห ไม่ทัน เฮ้ย บิว ช่วยก่อน บิว โอเค มีคนปั่นอยู่นะ บิว มาช่วยก่อน บิว เล่น ค่อยๆเล่นก็ได้ครับ เหลือสองเครื่อง สามเครื่อง ฆาตกรเปลี่ยนเป้าหมายแล้วครับ บิวออกมา นี่บิวมาละ มาละ มันโซนได้เว้ย พอมีทางหลังอยู่ไม่เป็นไร เฮ้ย มาช่วยกันสองคนเลยเหรอ เอ้ย งั้นผมเล่นตรงนี้แล้วกัน ผมน่าจะเล่นตรงนี้เป็นอยู่ เช็คก่อน โอเค ไม่มีกั้นหน้าต่าง <laughs> อืม แย่ละ ต้องเปนะ เล่นตรงนี้เล่นตรงนี้ อย่าเล่นยาวเล่นยาว ไปฟึบวายวาย ไปนู่นไปนู่นไปตรงนู้นตรงนี้เล่นได้ วายวาย เออไม่ทุบไม้ด้วยเล่นยาวนะ มีเดทไอไดฮาร์ดอยู่ ทางตรง เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 ก็มาดีก็มาดี จับได้จับให้ได้ทนายแน่จริง โอเค โอเคจับให้ได้ทนายแน่จริง เฮ้ยโอ้โห ไปแล้ว ตรงนี้มีไม้อยู่ อุ้ยงงงง ตรงมาตรงมาน้องตรงมา ตรงมาน้องตรงมาน้อง เอ้าหายเลย ตรงมาตรงมาเอ้ยเอ้ยเอ้ยตรงนี้ตรงนี้มีไม้ หึหิวพี่ก่อน ไม่หิวพี่อ่ะเอ้ย <laughs> ที่มหาลัยเขามีแข่งวิ่งกันครับอาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะ เฮ้ย เขาเปิดเขาเปิดแต่นานมากอะไม่รู้ว่าในไมค์ได้ยินป่ะนะ เฮ้ยไม่ช่วยจริงดิ เอ้ยอะไรกันครับเนี่ยไปละ ไปละอู้ อู้ อุ้ยกระตุกด้วย เกมที่เรารักกระตุก เฮ้ยตรงนี้ไม่มีไม้แล้วดิ เอ้ยเอา เอา โอ้แย่ละ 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 ใช้ไม้หมดละ แย่แล้วแย่แล้วโดนเฝ้าอ่ะดิ เอ้ยไม่เรามีอะดรีนาลีนอยู่ เฮ้ย เฮ้ย วิ่งโผล่มาทางนี้ โอเค แป๊บนึงนะ ขอให้เครื่องเสร็จก่อน เดี๋ยวอะดรีนาลีนมันติดไง เดี๋ยว เออ นี่น่าจะไวกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งหมดนะอะดรีนาลีน เอ้ย ไอ้นั่นอะ อย่าล่อมาทางนี้ อย่าล่อมาทางนี้ โอเค ติดเครื่องเลย ติดเครื่องเลย สวย เดี๋ยว ตรงนี้ไม่เออตรงนี้ไม่มีประตูเหรอ มีสิ ทุกครั้งมันมีนะตรงเนี้ย มันย้ายประตูแล้วเหรอ ประตูอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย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  ประตูอยู่ไหน ตรงนี้มีไม้จำไว้ เดี๋ยวมาดึงมาเล่นตรงนี้ ประตูอยู่ไหน ประตูอยู่นั่น โทเทมไฟอยู่ไหน ประตูอยู่ไหนอะ เดี๋ยวเปิดเก้าเก้านะ เดี๋ยวเปิดเก้าเก้าไว้ เดี๋ยวผมไปช่วย เดี๋ยวผมไปช่วย ผมไม่มีอะไรแล้วอะ ไม่มีอะไรที่จะช่วยแล้วอะ แต่เราต้องแบบเดินนะ โอเค เดี๋ยวผมไปช่วย เดี๋ยวผมไปช่วย โอเค โอเค เหมือนเขาต้องไปแขวนคนอื่น ตรงนี้มีไม้ ตรงนี้มีไม้ โอ้ไม่ได้ใช้เหรอ ผมว่าผมน่าจะตายว่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ผมมีฟื้น ผมมีฟื้นล่อไป ช่วยก่อน ช่วยก่อน เออ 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 ผมว่าผมรอดว่ะทุกคน ผมว่าผมรอด เขาไปเอาเครื่องรางมาจากไหนอะ กดเลย เฮ้ย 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 งง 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 เขาตีไม่โดนด้วยแหละ โอเค ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากที่เข้ามาดูแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย